สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะก็พบกับคุณครูเหมยในชั่วโมงเรียนศิลปะสร้างสรรค์นะคะ เรายังอยู่ในชั่วโมงเรียนภาพพิมพ์นะคะ ครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำภาพพิมพ์นะคะ วันนี้จะพาเด็กๆทำภาพพิมพ์จากผักกาดขาวค่ะ เด็กๆคนไหนพร้อมแล้วหรือสนใจที่จะทำภาพพิมพ์ ก็ขยับมาใกล้ๆเลยค่ะหนูจะพาเด็กๆไปฝึกทำภาพพิมพ์ไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะมาทำภาพพิมพ์จากผักกาดขาวนะคะเหมยก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ให้กับเด็กๆได้รู้จักนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกจะเป็นพู่กันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นสีค่ะเด็กๆสามารถใช้ได้ทั้งสีโปสเตอร์ หรือสีน้ำก็ได้นะคะ วันนี้ครูเหมยใช้เป็นสีน้ำค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือจานรองสีค่ะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ เด็กๆก็คือผักกาดขาวค่ะ เป็นหัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีดค่ะเด็กๆ เด็กๆจะใช้เป็นมีดบางหรือเป็นคัตเตอร์เหมือนครูเหมยก็ได้นะคะ แล้วก็ขั้นต่อมานะคะครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาใช้มีดนะคะในการ ตัดส่วนท้ายของผักกาดขาวออกนะคะ ในส่วนที่เป็นใบแบบนี้นะคะ เด็กๆครูเหมยไม่ใช้นะคะ เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ทำ อาหารนะคะครูเหมยจะใช้ในส่วนของส่วนท้ายของผักกาดขาวค่ะ หลังจากที่เราได้ผักกาดขาวที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของสีค่ะครูเหมยก็จะเลือกสีนะคะ จะใช้เป็นสีแดง แล้วก็สีเหลืองค่ะ หลังจากที่เราได้สีที่ต้องการแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อมาแล้วก็บีบสีลงไปในจานผสมหรือจานสีของเราเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีที่เด็กๆชอบได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูเหมยนะคะ บีบลงไปนะคะ สีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ ครูเหมยก็ขอเพิ่มนะคะ อีกสีหนึ่งอันนี้ก็จะได้แบบนี้แล้ว ก็จะขอเพิ่มในส่วนของ สีม่วงลงไปด้วยนะคะ บีบลงไปในจานสีของเราเลยค่ะ ตามส่วนที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วครูเหมยก็จะใช้พู่กันนะคะ ในการระบายนะคะ สีไปที่หัวผักกาดที่เราตัดออกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ระบายตามที่เราชอบเลยนะคะครูเหมยก็จะใช้สีแดง สีเหลืองนะคะ ผสมกันไปแล้วก็สีม่วงด้วยนะคะ สีม่วงผสมกันไปแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะครูเหมยก็จะกดผักกาดขาวลงไปในส่วนของใบงานนะคะ ที่คุณครูเหมยให้กับเด็กๆไปค่ะ กดสักเล็กน้อยนะคะเด็กๆ เราก็จะได้ในส่วนของผักกาดขาวที่เป็นรูปของดอกไม้นะคะ แล้วก็กดลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าสีมันก็จะยังอยู่ในส่วนของผักกาดขาวนะคะ เมื่อสีของเราแห้งแล้วนะคะ เราก็สามารถ ระบายสีเพิ่มได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เหมือนที่คุณครูเหมยผสมสีเพิ่มนะคะ ซึ่งการที่เราผสมสีหรือทาสีลงไปในหัวผักกาดแต่ละครั้งเนี่ย เขาก็สามารถที่จะได้พิมพ์ได้หลายรอบนะคะ พิมพ์อีกหนึ่งรอบนะคะ เห็นไหมคะ กดแล้วก็ ยกขึ้นค่ะ มันสามารถพิมพ์ได้หลายรอบนะคะ เด็กๆ กดลงไปให้ทั่วใบงานเลยค่ะ และนี่ก็เป็นภาพพิมพ์จากหัวผักกาดที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูเหมยจะพาเด็กๆไปดูผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ครูเหมยตกแต่งในส่วนของใบให้ดูสวยงามมากขึ้นนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำภาพพิมพ์จากผักกาดขาวไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะที่ทำภาพพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายภาพตัวเองนะคะคู่กับผลงานหรือจะอาจเป็นคลิปวิดีโอ เวลาที่เด็กๆกำลัง สร้างสรรค์งานภาพพิมพ์มาอวดคุณครูอวดเพื่อนๆในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ